สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ผู้ติดตามทางเพจ สวนครีมโอนะคะ และช่องสวนครีมโอ Cream-O Garden ด้วยนะคะ วันนี้เรามารีวิวแกะกล่องวันนี้สั่งบอนสีมานะคะ แล้วก็หัวบอนสีนะคะ วันนี้มาส่งวันเดียวเลย 3 กล่องนะคะ แต่ยังไม่ทราบว่ากล่องไหนคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะคะ แกะกล่องใหญ่กันเลยนะคะ กล่องนี้ค่ะ กล่องนี้น่าจะเป็นชมพูทวีปนะคะ แกะกล่องบอนสีชมพูทวีปค่ะ ดูการแพ็คนะคะ นี่น่าจะเป็นบอนสีชมพูทวีปนะคะ นี่ซื้อมาในราคา 4,680 บาทนะคะ แม่ค้าแบ่งมาให้ในราคาแบ่งปันค่ะ ราคานะวันที่ 25 กันยายน พ.ศ. 2564 นะคะ ราคาบอนสีช่วงนี้พุ่งแรงมากสุดๆเลยค่ะ ถ้าเงินไม่ถึงนี่ไม่ได้ตัวเทพกันเลยทีเดียว ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ อนาคตนี้จะมีบอนสีมาแบ่งปันเพื่อนๆแน่นอนค่ะ หรือว่าอาจจะมีแจกรายการแจกอะไรพวกนี้นะคะ อ๋อแม่ค้าแพ็คมาดีค่ะ จะสกอตเทปมาหลายที่เลยค่ะ ได้มาแล้วนะคะ แบบนี้เลยจ้า สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่อยากเล่นบอนสีนะคะ ลองเลือกบอนสีที่ราคาไม่แพงดูก่อนก็ได้ค่ะ ลองมาหัดเลี้ยงดูก่อน ฝึกเลี้ยงดูก่อนว่าเราจะเลี้ยงเขารอดไหมนะคะ ออกมานิดนึงละ บอนสีชมพูทวีปนะคะ บอนเทพอีกตัวหนึ่งนะคะ อยู่ในตับพุทธประวัตินะคะ ชมพูทวีป ต้นเล็กจิ๋วแบบนี้เลย มีใบเหลืองมา1ใบนะคะ ใบเหลืองจากการขนส่ง นะคะ นี่ก็ไม่เป็นไร เราก็ตัดทิ้งไป น้องเขาก็เจริญเติบโตได้ปกตินะคะ เดี๋ยวเรามาแกะ ในส่วนที่เป็นกระดาษทิชชู่อะไรที่ห่อ ให้หมดเลยนะคะ แกะกล่องที่เขาแพ็คต้นไม้มาก็ใจเย็นนิดนึงนะคะ อย่าใจร้อน เดี๋ยวพังหมดค่ะ ต้นไม้ เดี๋ยวเละหมด ต้องใจเย็นค่ะ โอเค แค่นี้ถือว่าเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวถ้านุ้ยจะ เอาไปใส่ตู้ก็คือจะแกะออกอีกทีนึงเนาะ แค่นี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ แกะกล่องบอนสีชมพูทวีปจ้า ใบเขาจะมีสี พื้นสีเขียวนะคะ กับสีชมพูนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราติดตามรีวิวหน้าเพจและช่องทาง YouTube ได้นะคะ เดี๋ยวน้องโตน้องแข็งแรงแล้วเป็นยังไง มือใหม่ก็เลี้ยงได้ เดี๋ยวติดตามรับชมกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ